สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2/4ทุกคนนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ จะเป็นการลบที่มี ตัวตั้งแล้วก็ผลลบไม่เกิน 1,000 นะคะ แล้วก็มีการกระจายหรือว่าการยืมนะคะ รูปแบบของมันก็คือ การลบแบบแนวนอนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีความยากแล้วก็อาจจะมีความสับสน แล้วก็อาจจะแบบว่าตัวเลขเยอะขึ้นมานะคะ แต่ขอให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกนะคะ ให้เป็นทั้ง2รูปแบบทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ ครูบอกแล้วว่ารูปแบบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ามาทำเป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้งนักเรียนถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนจะถนัดแบบแนวตั้ง เพราะว่ามันสามารถเห็นตัวเลขตั้งให้ตรง แล้วก็ไม่ต้องมาโยงเส้นอยู่อะไรแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูจะมายกตัวอย่างให้ดู2ตัวอย่างนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ การลบแบบมีการกระจายหรือว่าการยืมนะคะ โดยที่ข้อที่1ตัวอย่างที่1นะคะ เราก็จะอ่านจากตัวตั้งไปหาตัวลบค่ะ5ลบ9ค่ะ5ลบ9ได้ไหมคะ5ลบ9ลบไม่ได้นะคะ เนื่องจาก5เนี่ยน้อยกว่า9มันก็ลบไม่ได้5ก็เลยไปขอกระจายจาก3ค่ะ กระจายปุ๊บ3จะเหลืออะไรคะ3จะเหลือเป็น2ค่ะ กระจายกลับมาให้5ครั้งละ10ค่ะ ระหว่างไปกระจายมาไปขอยืมมายืมมาได้10ค่ะ10มารวมกับของเก่าอยู่5ค่ะ กลายเป็น ตอบพร้อมกันค่ะ กลายเป็น15ค่ะ เมื่อเรากระจายเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเอาตัวเลขตัวตั้งเนี่ยมาลบกับตัวลบได้แล้วนะคะ15จะเหลือเป็น15ลบ9ค่ะ นับ9ไปหา15เลยค่ะ นับพร้อมกันไปเลย9แล้ว10 11 12 13 14 15นับมาได้กี่นิ้วคะ นับมาได้ทั้งหมด6นิ้วก็เขียน6เลยค่ะ เขียนให้ตรงหลักนะคะต้องเขียนไว้หลักหน่วยนะ ต่อไปค่ะ มาหลัก10เลยค่ะ หลัก10ตอนนี้ จะกลายเป็น2เอามาลบกับ1ค่ะ2ลบ1เหลืออะไรคะ2ลบ1เหลือ1ค่ะ มาวางที่หลัก10นะคะ ต่อไปสุดท้าย อันไหนที่มันลบได้น้องก็ลบเลยนะคะ อันไหนที่มันเป็นตัวมากลบตัวน้อย เราก็สามารถที่จะลบได้เลย ไม่จำเป็นต้องยืมนะคะ อันไหนที่มันยืมเฉพาะตัวที่เป็นเลขน้อยลบเลขมากเท่านั้นที่มันลบไม่ได้อะค่ะ เราก็ต้องยืม แต่ถ้าตัวเลขมากลบน้อยเนี่ย เราก็สามารถลบได้ปกติอยู่เลยนะคะ โดยที่เราอ่านจากตัวตั้งไปหาตัวลบนะ ต่อไปค่ะ สุดท้าย สุดท้ายจะเป็นหลักร้อยค่ะ4ลบ2ค่ะ มีอยู่4เอาออกไป2 4ก็เลยเหลือ2ค่ะคำตอบข้อนี้ก็เลยกลายเป็น216ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่2ค่ะ ใครถนัดโยงเส้นสามารถโยงได้นะคะแล้วน้องค่อยเว้นบรรทัดตรงนี้สัก2บรรทัดนะคะแล้วค่อยทำข้อต่อไปถ้าใครไม่โยงเส้นถ้าใครไปคิดมาจากในกระดาษทดน้องก็สามารถที่จะเอาคำตอบมาใส่ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะตัวอย่างที่2ค่ะ4ลบ3ลบได้ไหมคะ4มันมากกว่า3อยู่แล้วใช่ไหมสามารถลบได้เลยค่ะมีอยู่4บาทเอาออกไป3บาทก็เลยเหลือกี่บาทคะ เหลือ1ก็เขียน1เลยค่ะ อันไหนไม่มีการยืมเราก็ไม่ต้องยืมค่ะลบเสร็จแล้วลบหลักต่อไปเลยค่ะต่อไปลบหลัก10ค่ะ0ลบ2มีอยู่0บาทไปซื้อของ2บาทได้ไหมคะไม่ได้แสดงว่า0ตัวนี้ก็ต้องไปขอกระจายจาก9ค่ะ เพราะว่า0ลบ2ไม่ได้นะคะ0ก็เลยไปขอกระจายจาก9มีอยู่9เพื่อนมาขอยืมไป1 9ก็เลยเหลือ8ค่ะ กระจายไปให้0กระจายไปครั้งละ10ค่ะ0ไม่มีค่าเพื่อนกระจายมาให้10 0ไปรวมกับ10ก็จะกลายเป็น10ค่ะ ตอนนี้สามารถลบได้แล้วนะคะไปดูกันเลย10ลบกับ2เหลือเท่าไหร่คะยกนิ้วมาเลยค่ะ10เอาออกไป2เหลือ8ค่ะเขียนให้ตรงหลักนะคะหลัก10ต่อไปค่ะหลักร้อยค่ะหลักสุดท้าย8ไปลบกับ5ค่ะชูนิ้วมาเลย8เอาออกไป5 8ลบ5เหลือ3ค่ะโอเคนะคะคำตอบข้อนี้คือ381ค่ะเดี๋ยววันนี้ครูจะมีงานให้ทำลงในกระดาษรายงาน5ข้อนะคะ ถ้าใครที่มีการโยงเส้นนักเรียนก็ค่อยเว้นบรรทัดสัก2บรรทัดนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มันติดกันเกินไปสำหรับวันนี้ ตั้งใจทำค่ะขอบคุณค่ะ